โนรามีแต่ให้ได้ยินคำปู่ย่าสั่ง แม่นหยังหยังนางสิตายอยู่แล้วขอทูลแก้วปู่ย่านาง คันปู่ย่าสิฆ่านางขอปีกกับหาง มันเป็นสมบัตินางให้ส่งคืนอย่าเอาไว้ ปู่ย่าเลยเอาให้บ่กินใจพ่อน้อย มโนรานาฏน้อยเหลวางเหลเหลี่ยมอุบาย ก่อนสิตายลูกได้ฟ้อนแอแอนแผ่นหาง ให้นางขอลำเพนแอนกายถวายไทย ตัดสินใจสมร่าง ปีกกับหางมาสอดใส่ มโนรานาไทยก็เลยฟ้อน ให้ยายชม ก็เลยฟ้อน ให้ยายชมเอ้ย แม่ย่าเอ้ย ตอนนี้มโนราฟ้อนเป็นเจ้าบ่าวอ่อนซ้อนปะน้องหล่อนลอยเหียยายชราบ่ฮู้ในเหลี่ยมนาง หางปีของฟ้อนหางหางหาง ปีของฟ้อนแอนแผ่นหางเป็นเจ้าบ่าวงามแม่ย่าดูถึงเขา ความซึมเศร้านางแสดงสีหน้า สีหน้าบอกว่านางมโนราตายแท้ คักแน่บ่มีแนวสิแก้ตายแท้แน่จริง ยอดหญิงมโนราหลวงหลอก ยอดหญิงมโนราหลวงหลอก เอ่ยปากบอกเหลี่ยมเล่เพชรอุบาย กรรมเวรเอ๋ยต้องตายไม่ได้คอยเห็นหน้า สีทนเอ๋ยเคยรักมา รักเหลือเกินที่ข้า แต่กรรมพาทำให้เราสองร้างราห่างกัน ยามมาพี่กลับมา คงพาให้ใจไหวหวั่น ให้ลืมนางเถิดนา จะนึกว่ากรรมเขาต่างกัน กรรมหรือเวรของกัน เธอกับฉันไม่มีวันได้เจอ หมดอาลัยใฝ่ฝันแล้ว จึงหันฟ้อนแอนแผ่นนาม ประนมกรแล้ววอนวันวา ประนมกรแล้ววอนวันวา จงเปิดพญาให้นางสมัย คันอยากให้มโนราออกท่า คันอยากให้มโนราออกท่า จงเปิดพญาให้สิงจึงสอนสอยเหลี่ยม ลูกพญายาลูกคนมโนรานางมนต์ละให้ลำซ้ำก่อน จังว่าย้อนทำนองต่างๆ จังว่าย้อนทำนองต่างๆ เสื่อมปีข้างเขาที่เลี้ยวไป วสองทาง เห็นปองทางพือปีกกับหาง เห็นปองทางพือปีกกับหาง ส่วนมโนรานา สีเส้นบนขึ้นเทิงฟ้า
สวัสดี FC ยายเตียนเต๊อะเติ๋นนะครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังซ้อม กำลังซ้อม
กำลังซ้อมกันจ้ะ
นั่น สวัสดี 100 ท่านนะครับ เดี๋ยวบอกแค่นมาติดตกจัง <laughs> เฮ้ด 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 เฮ้ด
แขนอุบายนางลาลำแขนหลวงปู่ย่า
โอ้
แปดไพญาให้ลูกไพนางเลยได้เบิ่นบน ฝูงหมู่คนแลจ้องมองนำกับขัง ปู่กับย่ากะตั้งคอแหงนส่องนำ ฟังเสียงดังคือกอง เสียงขนองคนฮ้องโฮ มโนราทรงตัว มโนราทรงตัวอยู่เทิงอากาศได้นางเลยเอิ้นสั่งคำ อันขึ้นมาสั่งกำปู่กับย่าสองสี กรรมเวรนี้มาถึงสิห่างเหินไกลเย็น มโนรานางเอิ้นเอิ้นลงสั่งปู่ย่า คืนนั้นอยู่เจ้าสิฆ่าให้ตายแท้ดอกอีหลี เขาว่ากาลีบ้านปู่กับย่าก็พอเห็น มโนรานั้นจำเป็นต้องหลอกลวงสองเจ้า ขออภัยปู่ย่าเฒ่า ที่หลงกลมโนราชบาดนี้สูญสิ้นแล้วความเป็นไผสิบ่มี นับตั้งแต่มื้อนี้ลูกสิจากลาไป ให้ปู่ย่านั้นอยู่ดีมีชัย อย่าได้เคืองคำฮอน บาดตอนสีทนเท้าไปส่งคำกลับมาให้ปู่ย่าบอกแน่ การจำเป็นแท้ๆ มโนน้อยจังค่อยหนี ถือว่ามโนราได้ทำบุญร่วมกับอ้ายเท่านี้ให้ปู่ย่าโนจาขาน วาสนามโนราบ่สมเมืองเป็งจาน อยู่ไปบ่มีได้ มโนน้องน้ำตาแสนอาลัยเอิ้นสั่ง ให้ปู่ย่าของวังเมืองเป็งจานกำพีอย่ามีเศร้าเก่าพาไทย บาดว่าสีทนมาให้ปู่ย่าห้ามไว้อย่าให้ด่วนไปตาม อันคำบ้านอยู่ไกลกันเย็น เมืองผู้เงินอยู่ไกลลำ อย่านำไปกะตามสร้าง สร้างสวนงา ป่าสวนเนียง น้ำกัดเหล็กกัดทอง อันตรายรอบด้าน นางกลัวย่านผีตาย แสนเสียดาย ความฮักกันเคยหวานชื่น มื้อบ่คืน สั่งมาได้ไกลห่าง น้ำตานองอาบสองปาง สิ้นเสียงสั่งปู่ย่าแล้ว เลยบินเจยเจิดจีเลย ปู่ย่าเอ๋ย
โอ้ ก็เดินไปขอนแก่นแม่นบ่บัดนี้
แม่นค่ะ
โอ้ ขอบคุณพี่น้อง 200 ท่านครับ แวะมาเบิ่งเช้าเรียน บัดนี้เอาอีหลีเด้อบัดนี้ เอาบาด เอากล้องมาพี้ ทางมุมนี้จะงามกว่า ขอบคุณ FC เตียนเต๊อะเติ๋นนะครับ Welcome to เตียนเต๊อะเติ๋น Channel I have มื้อนี้เฮามีกับหมอลำ มื้อนี้มีหมอลำมาให้เบิ่ง
ซิงซองหมอลำ
ซิงซองหมอลำ หมอลำอีสาน อีสาน อีสานแดน
อีสานแดนฮอ
200 กว่าท่าน <laughs> อ้าว ฝากช่อง ฝากช่อง
ฝากช่องหมอลำพวงเพชรกาลพันธ์นำแน่เด้อจ้าเด้อ เบิ่งแม่เตียนเต๊อะเติ๋นแล้วก็มาเบิ่งหมอลำพวงเพชรกาลพันธ์นำแน่จ้า
ครับ แล้วก็
กดไลค์
หมอแคนบาสครับ
หมอแคนบาส ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาบัดนี้เพิ่นสิอัด
เอาทางไหนบัดนี้
อัดทางนี้แหละ หันหน้ามาพี้ครับ มันพอดี แดดพอดี หันหน้ามาทางพี้ หันหน้า เออ ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามครับ ม่วนๆ ครับมื้อนี้ เออ แม่เตียนเพิ่นไปขายข้าวโพดครับ พอดีแอดมินมาถ่ายหมอลำ เลยเก็บภาพหมอลำมาฝากเพิ่น
ขยันแท้แม่เตียน
แม่เตียน โอ้ย
ปลูกแล้วก็ขาย
เออ
ปลูกเองขายเอง
แม่นครับ ฝากกดติดตามเพิ่นเด้อ หมอลำพวงเพชรกาลพันธ์ครับ
ค่ะ ฝากช่องนำแน่เด้อค่ะเด้ อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ค่ะ หมอลำพวงเพชรกาลพันธ์ค่ะ
เอาสายน้ำลงหน่อยบ่าวบัด เอาสายน้ำลงจักหน่อย เอาสายน้ำลงก็พอดี สายน้ำ สายน้ำเข้าคือสายน้ำออกนั่น เอาเข้าไปพุ้นแม่นบ่
มันออกมานี่ครับ
<laughs> ก็เลยถามว่า
อันนี้สายน้ำ เปิดน้ำลงสาง
ออกครับ
อ๋อ ออกสายน้ำ บ่เวียงกันสายน้ำ <laughs> บ่ออกกันนะ มันเป็นน้ำ เออ ขอบคุณพี่น้อง 200 ท่านครับ รับชมอยู่นี่ เอามาทางหน้า พี่เพชร เอามาทางหน้า เออ ยืนจังซั่น โอ้
ตอนนี้เฮาสิเป็นอัดหรือว่า
อัดบัดนี้ ทั้งอัดทั้งไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดก็ปล่อยเพิ่นไป บ่เป็นหยัง เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ ขอบคุณเอฟซียายเตียนเต๊อะเติ๋นครับ ที่แวะมาชม ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอลำพวงเพชรกาลพันธ์แหน่เด้อครับ ทีมงาน โอ้ เบิ่มพลานไส้มาแล้วครับพี่น้อง เอา
เบิ่มมาแล้วจะเบิ่ม
เดี๋ยวจะข้าวกันนะ ให้มันจอดรถก่อน เออ
นี่นะ นี่ไลฟ์สด
แม่นครับ
โธ่ แต่ 300 แล้วเท่านี้ไหม
เออ เออ นี่แล้วเฮาจะได้ฝากเพิ่นเด้
ฝากช่องแม่เตียนเลยเด้อ
เออ เออ ฝากเอฟซีแม่เตียนไปเบิ่งหมอลำพวงเพชรกาลพันธ์แหน่ ไปเบิ่งหมอแคนบาทนำแหน่ พุ้น
แม่เตียนแล้วก็มา
โอ้ ครับ พี่เบิ้มพลานชัยก็มา
พี่เบิ้มพลานชัยก็มา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาฟิลหน้าอันนี้แหม หน้าเล้าแหม แม่น ว่าไง โดนๆ เทื่อแบบนี้
ก่อนสิลงไฮ่ลงนา เฮาก็มาเบิ่งเล้า
สวัสดีแม่ไอ้ครับ เออ แม่ไอ้แวะมาแล้ว
เขาเต็มเล้าไปเตี้ย
เออ แม่ไอ้ครับ ฝากติดตามหมอลำพวงเพชรกาลพันธ์แหน่เด้อครับ แม่ไอ้ เออ ช่องใหม่
เด้อค่ะ
แม่ไอ้เพิ่นอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อ อยู่ญี่ปุ่น
เอฟซีแม่ไอ้หลาย ทีมงานฝาก หมอลำพวงเพชรกาลพันธ์เด้อแม่ไอ้
แม่คนนี้ชื่อว่า
<laughs> สวัสดีครับ เออ โอเค เอา เดี๋ยวเฮาอัดคลิปก่อน ยาวเติบอยู่ เอา พอเบิ่ง ยังมาพี่ เขาจะใส่มุมนั่น
เอาครับผมครับ
เฮ็ดคลิปฝากพี่ฝากน้องครับ หมอลำ อ่ะ เข้าไปเลยครับ อันนี้
ครับ บ่มีผู้ใดอยู่เฮือน
ช่องหมอลำพวงเพชรกาลพันธ์นี่ คนติดตามบ่ทันหลายนะครับแม่ไอ้ น่าจะ 70 กว่าท่านครับ หมอลำพวงเพชรกาลพันธ์
เลยนะครับ
แม่นครับ
โอเค
โอเค นี่ไปตัดออกวะ โอเค นี่ไปตัดออกวะ
สาวพอดี
ยังมา ยังมา พี่เพชร ยังมานี่ เออ อ่ะ กล้องพร้อม ไป
มโนรา พอได้ยินปู่ย่าต้านฮ้อนเหมือนดังนกไฟเผา เอาเสียวมโนรา ข้าถวยแทนไทย มโนรา มีแต่ให้ได้ยินคำปู่ย่าสั่ง แม่นหยังหยังนางสิตายอยู่แล้ว ขอทูลแก้วปู่ย่านาง คันปู่ย่าสิฆ่านางขอปีกกับหาง มันเป็นสมบัตินาง ให้ส่งคืนอย่าเอาไว้ มันสิเป็นเสนียดให้ในนครของปู่ย่า คันได้สวมปีกหาง นางยินดีให้ข้าบ่ขิงเจ้าแต่อย่างใด ปู่ย่าเลยเอาให้บ่ขินใจพ่อน้อย มโนรานาฏน้อยเลยวางเลเหลี่ยมอุบาย ก่อนสิตายให้ลูกได้ฟ้อนแอแอนแทนหาง ให้นางพ่อลำเพนแอนกายเข้าบายไทย ตัดสินใจสมร่าง ปีกกับหางมาสอดใส่ มโนรานาฏไทยก็เลยฟ้อน ให้ยาชมก็เลยฟ้อน ให้ยาชมเอ้ย ปู่ย่าเอ้ย ตอนนี้มโนราฟ้อนเป็นเจ้าบ่าว อันสันตะน้อยกว่าลองให้ยายชราบอกหูในเรื่องนาง หางปีกของฟ้อนแอนแผ่นอ่าง หางปีกของฟ้อนแอนแผ่นอ่าง เป็นเจ้าบ่าว ให้ยาหาดูเทวา อมซึมสาวนางแสดงสีหน้า ซึมสาวนางแสดงสีหน้า บอกว่านางมโนราตายแท้ ข้าแต่บ่มีแนวสิแท้ตายแท้แน่จริง ยอดหญิงมโนราลองลอง ยอดหญิงมโนราลองลอง เอ่ยปากบอกแหลมเล่เพชรอุบาย กำเวรเอ๋ยต้องตายไม่ได้คอยเห็นหน้า สีทนเอ๋ยเคยรักมา รักเหลือเกินพี่ข้า แต่กรรมพาทำให้เราสองร้างรากัน ยามมาพี่กลับมา ห้องพายใจไว้วัน ให้ลืมนางเถิดนา นึกว่ากรรมเก่าตามทัน กรรมหรือเวรของกัน เธอกับฉันไม่มีวันได้เจอ หมดอาลัยใฝ่ฝันแล้ว จึงหันฟ้อนแอนขึ้นมา พนมกรแล้ววอนวานบา พนมกรแล้ววอนวานบา จะเปิดพญาให้นางสบาย คันอยากให้มโนราออกท่า คันอยากให้มโนราออกท่า จงเปิดไผยาให้สิงแจ้งสองสายเฮียเลี้ยง ลูกไผยายาลงกลเลี้ยง ลูกไผยายาลงกลมโนรานางบนละให้ลำทำก่อน จังว่าย้อนทำนองต่างๆ จังว่าย้อนทำนองต่างๆ สองปีกหางเขาทิ้งแล้วป่าสองทาง เห็นปองทางพื้ปีกกับหาง เห็นปองทางพื้ปีกกับหาง ส่วนมโนรานางสิเสินบนขึ้นเทิงฟ้า แผนอุบายนางลาลำแผนหลวงปู่ย่า เปิดไผยาให้ลูกไผนางเลยได้เบิ่นบน ฝูงหมู่คนแลจ้องมองนำขับข้าง ปู่กับย่ากะตั้งคอแยงส่องนำ ฟังเสียงดังกึกก้อง เสียงขนองคนฮ้องโห มโนราสองตัวอยู่เทิงอากาศได้นางเลยเอิ้นสั่งคำ หันขึ้นมาสั่งกำปู่กับย่าสองสี กำเวรนี้มาถึงสิห่างเหินไกลเยิน มโนรานางเอิ้นเอิ้นลงสั่งปู่ย่า ขึ้นนางอยู่เจ้าสิฆ่าให้ตายแท้ดอกอีหลี เขาว่ากาลีบ้านปู่กับย่าก็พอเห็น มโนรานางจำเป็นต้องหลอกลวงสองเจ้า ขออภัยปู่ย่าเฒ่าที่หลงกลมโนราช บาดนี้สูญสิ้นแล้วความเป็นไผสิบ่มี นับตั้งแต่มื้อนี้ลูกสิจากลาไป ให้ปู่ย่านั้นอยู่ดีมีชัย อย่าได้เคืองคำฮอน ปะตอนสีทนเท้าไปสงครามกลับมา ให้ปู่ย่าบอกแน่ การจำเป็นแท้ๆ มโนน้อยจังค่อยหนี ถือว่ามโนราได้ทำบุญร่วมกับอ้ายทอนี้ ให้ปู่ย่าน้อจาขาน วาสนามโนราบ่สมเมืองเป็นจาน อยู่ไปบ่มีใด มโนน้องน้ำตา แสนอาลัยเอิ้นสั่ง ให้ปู่ย่าของบ้าน เมืองเป็งจานกำพี อย่ามีเศร้าเก่าพระทัย บัดว่าสีทนไม้ปู่ย่ามไว้ อย่าให้ด่วนไปตาม อันตรายอยู่สงคราม บ้านอยู่ไกลกันเยิน เมืองภูเงินอยู่ไกลลำ อย่านำไปกะตามสร้าง สร้างสวนงาม ป่าสวนเงียง น้ำกัดเหล็กกะทง อันตรายรอบด้าน นางกลัวย้านผีตาย แสนเสียดาย ความฮักกันเคยหวานชื่น มื้อบ่คืน สั่งมาได้ไกลห่าง น้ำตานองอาบสองปาง น้ำตานองอาบสองปาง สิ้นเสียงสั่งปู่ย่าแล้ว เลยบินเจยเจิดจีเลย โอ้ย ลูกลาแล้ว สีทนพี่จะรู้หรือเปล่า สีทนพี่จะรู้หรือเปล่า ว่าหัวอกสาวมโนราระทม หัวใจเหมือนมีไฟเข้าสุม มโนราน้องกุ้มสุดแสนอาลัย ไปสะเวิน ไปสะเวิน สีทนคงเพลินอยู่สงครามถิ่นไกล มโนราน้องสุดเหงาเศร้าใจ มโนราน้องสุดเหงาเศร้าใจ คงจำจากไกลห่างพี่สีทน สีทนอ้ายกลับมาฮู้ข่าว สีทนอ้ายกลับมาฮู้ข่าว ฮู้เรื่องราวอีน้อง อีน้อง คงเศร้าเก่ามอง ฮู้ข่าวน้อง คงห่วงหวนหาไปสงครามกลับมาห่วงหาละน้องอ้าย วุ่นวายหัวใจจนดับ กระส่ายกระสับล่องหนเวียนวน ขอวิงวอนเถิดนา ขอเทพาจงช่วยบันดล จงช่วยให้พบกันอีกหน ขอจงบันดลให้เราพบกัน ยิ่งร้อนที่บ่อนกลางเวหา สันในอุราน้องยิ่งพาร้อนรน เป็ นกกาบินทลาลอยวน มโนรายิ่งคิดถึงสีทน น้ำตาท่วมท้นเอ่อล้นไหลนอง มโนราลอยดินม่วงลงต่ำ ลงต่ำผู้ลงต่ำ ลงต่ำผู้ลงต่ำ นางคิดนำแต่อ้าย แต่อ้าย หายจ้อยบ่เห็น กำพาเต้นต้องจำห่างหอเหิน ต้องบินกลับภูเงิน ห่างผัวไกลเงย
โอ้ย คักขนาดแท้พี่น้องครับ <coughs> เมื่อกี้บ่ปาก บ่ปาก เพราะว่าให้พี่น้องฟังเบิ่ง เป็นไงครับ แม่ไอ้ ม่วนบ่ แม่ไอ้ ม่วนบ่ เออ
บ่คือทางฮ้านเนาะ
บ่คือทางฮ้านแล้วเนาะ มัน ไอ้ ฮะ
บ่คือทางฮ้าน
บ่มีบ่เตรียมเนาะ ครับ แม่ไอ้ครับ
ขอบคุณแม่
มื้อนี้
ครับ
อาจารย์เบิ่มครับ เพลงหยัง อาจารย์กรบ่มื้อนี้ แวะมาเล่น โอ้ย แวะมาเล่นครับ ขอบคุณ 200 ท่านครับ ที่แวะมา แม่ไอ้ ขอบคุณรัวๆ ครับแม่ไอ้
เมื่อกี้ รัวๆ ครับ
แม่น เมื่อกี้ให้ฟังซื่อๆ เด้ เลยบ่ปากบ่เว้า เออ เออ
ฝากแม่ไอ้นำเด้อค่ะ ฝากพวงเพชรกาลพันธ์นำแม่ไอ้นำเด้อค่ะเด้อ
เออ ฝากช่องนั้นเด้อแม่ไอ้ เดี๋ยวสิไล่ขึ้นมื้อหลัง เดี๋ยวสิฝากแม่ไอ้
เครื่องเสียงดีๆ
แม่นครับ มื้อนี้มายามหมอแคนบาทครับ
เครื่องเสียงใหญ่เนาะ ก็สิลำดีเลย
ว้าย ตุบๆ ตุ้มเต้าแล้ว
ขนาดลำปากเป่าซื่อๆ นี่ก็โอเคแล้ว สุดยอดแล้ว
แม่นครับ ตอนนี้
ก็เวิร์กอีหลีว่า
ครับ
ก็ได้ทุกเม็ด
<laughs> เอา เขาเป็นหมอลำคู่กัน หมอลำไปนำกัน หมอลำหมอแคนคู่กัน แม่ลูก แม่นครับ
หมอลำแม่ลูก
เออ
สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวไอ้เพิงสิขึ้นเฮียน
คลิปนี้งามเลย สวย
แม่นครับ
ลำได้สวย ผู้ลำก็ลำได้ดีมากนะ
บัดนี้ไอ้เพิงมันจะขึ้นเฮียนใหม่ เฮาใส่ไปจัดแต่ละคนว่าผู้ใดสิ มื้อนั้น เออ บ่ มื้อนั้นมื้อไปแม่นสิไลฟ์สดให้ช่องไผ ช่องไผแม่น เจ้ากล้องใหญ่ลงให้เลยเด้ ครับแม่ไอ้สิได้เป็นโปรดักต์ขึ้นครับแม่ไอ้ บัดนี้สิเตรียมโปรดักต์แล้ว
ก็สิมีกล้องบักแบงอีกตัวหนึ่ง
เออ แม่น
เฮียนผม
เอามาเบิ่งดูกล้องอีหยัง
แต่ว่ากล้องนี่ก็แจ้งดีๆ เห็นว่าสิวว่า
<laughs> ว่ากันเลย โอ้ย เออ เออ
แจ้งดีๆ ว่ะ ตัวนี้ ตัวนี้
ปาด ตอนนี้
เห็นฮอดฮูจริงปิง
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นหนาว 1 องศา 1 องศา หนาวคักเลย แม่ไอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ
อยากไปยามเมืองญี่ปุ่นอีกอยู่เด้อค่ะ เพราะว่า
เออ
เคยไปเทื่อนึง ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
เออ เออ
กับแม่ราตรีตอนปี 44 ค่ะ 2544
เอ้า เขาหมอลำมีหยังก่อน เล่าบ้านอยู่บัวสมแหม บ้านหนองน้อยคือหยังก่อน
หมอลำ ฝากความเย็นไปให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ไอ้ <laughs> ตะพี่ฮ้อนฮ้อนบางครั้ง แม่ไอ้ฝากความเย็นมาฝากว่าซั่น
เออ หมอลำสุนทรรถด่วน ลาวก็ลำดีเลย
แม่นบ่
รถด่วน หมอลำภิรมย์ฟ้าม้าง หมอลำ
ไหน รุ่นใดของเฮา
เพชรกุสุม หมอลำ
เออ
หมอลำจงจิต เพชรลำชี
ครับ
200 DID ครับ เออ นี่คือได้ใส่
เราเศร้าแล้วบ่
เตรียม
เตรียม แจมกัน
แจมกันอีกมุมหนึ่ง หลายๆ มุมแม่ไอ้
สัญชาติฮ่องกง
แล้วก็สวิตเชอร์ น้ำหมกแบงก็มีครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
นั่น บัดนี้มันสิได้เฮ็ดเต็มสูบเลยบัดนี้ หลังจากวันที่ 9 บัดนี้ ผมก็เริ่มเด็กน้อยปิดเทอมแล้วเด้ ผมสิมีเวลาเฮ็ดให้หมู่เจ้าเต็มที่เลยบัดนี้ ผู้ใดมีเวลาก็ไปนากกตาล จะสิไลฟ์ช่วงใด ไลฟ์แบบใด ไลฟ์แบบกล้องใหญ่กล้องน้อย จังซี่ เฮาเตรียม เฮาเฮ็ดปุ๊บ แบบโปรดักชันเลยแบบ
ของเฮาก็สามมุมแล้ว ของอาจารย์ว่ามันสองบ่ครับ สอง สาม
สามตัว
สามครับ
แม่น
สี่กับมุมตัวนี้
เออ
ห้า หกกับของบักหลังอีกกับบักหลังมา
แม่น บักหลังกันสี่ตัว สามตัวก็เป็นห้าพอดี โอ้
โอ้ล่ะ
โพดโพเลยกันห้ากล้อง
แม่มันนี่ป้าจะว่าจะมุม
เออ ใส่ฮอดนักดนตรีพุ่นแล้ว มีทุกมุมแล้วบัดนี้ แม่น เฮาสิเฮ็ดแบบโปรดักชัน มีคอนเทนต์ให้แต่ละช่อง เออ คนดูแล จั่งพ่อใหญ่เบิ่มมาจั่งซี้ก็ เออ ผมสิเฮ็ดจั่งซี้เด้อ ของผม
เที่ย
รับอยู่ค่ะ
บางเที่ยก็อาจสิเฮ็ด
เก่าค่ะ
เพิ่นกำลังมาเฮ็ดช่อง
อิหยังเกาะ
งานราษฎร์ก็เฮ็ด งานหลวงก็เฮ็ดค่ะ
อิหยังเกาะ
ค่ะ
ไปกับบ่วิทย์บ่
ไปกับทุกคนที่เพิ่นจ้างไปนะคะ
ขอบคุณแม่ไอ้ ขอบคุณทีมงานทุกคน FC ทุกท่านครับ
ขอบคุณ FC ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ฝากติดตามแน่
ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอลำพวงเพชรกาลพันธ์นะคะ
ครับ เอาช่องนี้ ช่องนี้นำแน่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ติดตามหมอลำพวงเพชรนำเด้อครับเด้อ
อ้าว ช่องเจ้าของแม่
เบิ่มพระลานชัยพร้อม
เออ ช่องเบิ่มพระลานชัย เออ ใกล้แล้วตอนนี้เหลืออีก ถ้าผ่านมื้อนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ 600 ชั่วโมง
ครับผม
ปุ๊บ ใกล้แล้ว ค่อนแล้วเฮา
ค่อน ค่อน ค่อนแล้ว
ค่อนแล้ว สิเปิดรายได้ครับ เปิดหมอแคนบาทก็ฝากได้เลยครับผม หมอแคนบาท
ฝากให้ด้วยครับ
เอาคลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ